ฮ่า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 แอบไปทำการใหญ่เชียวนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำสวนผักที่หลังบ้าน ท่านคงปลอดโปร่งใจดีนะโอ้ยน่าอิจฉาจริงๆ
เออ ทำเล่นเท่านั้นเองแหละที่ท่านเชิญมาเนี่ยมีเรื่องใดเหรอ
เล่าปี เมื่อกี้นี้ข้าบังเอิญเห็นลูกบ๊วยบนต้นก็เลยนึกถึงเรื่องเก่าๆเมื่อปีกลายข้ายกกองทัพไปปราบเตียวซิ่วไม่มีน้ำกินทหารหิวน้ำกันมาก ข้าคิดอุบายขึ้นมาได้จึงได้บอกว่าข้างหน้ามีป่าบ๊วยไพร่พลได้ฟังอุ้ยเลยน้ำลายสอกันหมดไม่หิวน้ำแล้ว <laughs> วันนี้เห็นบ๊วยจึงนึกอยากจะชิมขึ้นมาบ้างเลยอุ่นสุรารอท่าเชิญท่านมาร่วมชิมพร้อมๆกัน เชิญ <laughs> เชิญเลยเชิญเชิญเชิญ
ท่านโจโฉ ท่านดูบนท้องฟ้าสิมีมังกร
ท้องฟ้าวันนี้งามแท้
ท่านรู้ฤทธิเดชของมังกรบ้างไหม
ข้าปัญญาน้อยท่านบอกจะดีกว่ามั้ง
มังกร ย่อมเปลี่ยนแปรตามสถานการณ์เข้าใจไหม ยามใหญ่ก็ฟ้อนเมฆเหินหาว ยามเล็กก็ซ่อนตัวตน ยามปรากฏจะผงาดกลางฟ้า ยามเร้นกายก็แทรกบังอยู่ในคลื่น มังกรแปลเปลี่ยนไปตามกาลโอกาส เช่นเดียวก็คนผู้ยิ่งใหญ่ เกรียงไกรยังไงล่ะ
ใหญ่ ก็ฟ้อนเมฆเหินหา ยามเล็ก ก็ซ่อนตัวตน ถ้า ปรากฏก็ผงาดกลางฟ้า ถ้าซ่อนก็จะแทรกบังอยู่ในคลื่น
พญามังกร ก็เหมือนวีรบุรุษ ตัวท่านท่องเที่ยวไปทั่ว ย่อมรู้จักวีรบุรุษ แล้วใครเหมาะกับฉายานี่เล่า
ข้าต่ำต้อยไหนเลยจะมองเห็นเล่า
ไม่ต้องทอมตัวหรอกนะ
ข้าเป็นเพียงขุนนางชั้นผู้น้อยเท่านั้นจะรู้จักผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างไรกันล่ะท่าน
แม้จะไม่รู้จักตัว แต่คงได้ฟังบ้างสินะ
อ้วนสุดเข้มแข็งทั้งไพร่พลทั้งเสบียงมากมาย
<laughs> อ้วนสุดไร้ความหมายเหมือนโครงกระดูกในบ้าน
อ้วนเสี่ยวมีชาติตระกูลสูงส่ง ตอนนี้ได้ครองกิจิ๋วเลี้ยง